ครับวันเสาร์ ช่วงพอดีเที่ยงเลย ก็เอาตัว รอกสปิวครับ เป็นตัวเรียวบิครับ เรียวบิลอง ตัวนี้เป็นลอง Master 2 ครับ เบอร์นี้เบอร์ 2000 นะครับ เบอร์ 2000 Z สภาพสวยงามครับ spool เป็นคาร์บอนนะครับ สวยงามสวยงามเลยล่ะ สวยงามเป็นไทเทเนียมชุบมาดูหรูหราเลย เดี๋ยวผมจะบอกว่าตัวนี้มัน ยังไง ดูสภาพภายนอกกันก่อน ก็ ตัวนี้ผลิตไชน่านะครับ แต่ไชน่าเกรด บนๆนะครับ โรเตอร์ Z ตัวนี้ spool คาร์บอน ไม่มีขี้เกลือแน่นอน <laughs> นี่ครับ ตูดไม่มีริ้วรอยเลยเห็นไหมครับ กาด ของแขนกว้าน ไม่มี ตัวนี้ไม่มีเลยครับ เบอร์ 2000 ตัวนั้นจะเป็นเบอร์พันนะ เดี๋ยวค่อยเรามาดูกันทีละตัว นี่ครับ ดูหน้ารอกกันหน่อย นี่ นุ่มๆเลยครับ นุ่มแต่เด้งดีนะครับ เบรก มีคลิกเสียงนะครับ นี่คลิกเสียง นี่ครับ ตัวนี้ เบรกมันจะเหมือนกับเราไม่ได้เบรกเลยนะ เวลาหมุนนะนะระวังนะครับ ไม่ใช่ว่าเบรกนึกว่าจะเบรกแบบมันวืดวืดวาวๆไม่ใช่นะครับ มันเบรกนะครับ มันเบรกมันเบามากเลยนะครับ แต่เบาและเยอะนะครับ ไม่ใช่ว่านะแบบเอ้ยทำไมมันไม่ฝืดทันที ไม่ใช่นะ ระวังนะครับนะ นี่เดี๋ยวผมจะเบรกให้ดูนี่เห็นไหมเนี่ย นี่ เบรกมันเบามากเลยนะครับนี่ มันไม่มีความแบบ ผมไม่แน่ใจข้างในเขาทำยังไงมันผมชอบมากเลยเวลาเบรกอ่ะ มันแตะนิดเดียวอ่ะมันเบรกเลยเห็นไหมนี่ แต่เกียวมันไปได้เยอะนะครับนี่นะดูนะครับนี่เกียวมันไปได้เยอะเลยเห็นไหมนี่ นี่เห็นไหมนี่ แต่มันเบรกอยู่นะครับนะ นี่ แข็งปักเลยเห็นไหม นี่ครับ มันเบรกนะไม่ใช่ไม่เบรก นะต้องระวังนะครับ ไม่ใช่ว่าไปหมุนหมุนเลยมันหนักมากนะครับ เบรกตัวนี้ผมเขาออกแบบมาผมบอกทำไมรอกแพงๆไม่ออกแบบเบรกมาอย่างนี้มั่ง นี่ครับ พี่ก็โฟกัสจังเลยแต่ก็ไม่ยอมโฟกัสสักทีนะกล้อง นี่ครับ ลักษณะเห็นไหมครับนี่นะ มันจะแบบ ปรับมาแบบปรับเหมือนกับไม่มีน้ำหนักนะครับแต่แรงกดเบรกนี่หนักเลยนะครับ ผมก็ชอบจริงๆ ไปซะยาวเลยเรื่องเบรกก็ให้นะระวังนิดนึงครับเวลาเล่น หมุนนิดเดียวมันแค่หมุนนิดเดียวแล้วมันเบรกตายนะครับ คือออกแรงบิดมันเบาๆอ่ะมันก็เบรก เนี่ย <laughs> พูดไม่ให้เข้าใจยากเนาะ roller ใช้งานได้หมุนทำงานนะครับ roller หมุนใช้งานได้เลย อยากรู้แล้วใช่ไหมว่ามันหมุนยังไงนี่ครับ ลื่นไหมล่ะ ปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับนี่ ให้ดูอย่างนี้เลยอ่ะ โคตรละลื่นนะ นี่ผมยังไม่ได้เหวี่ยงอะไรมากมายผมแค่สะบัดมือแค่ครึ่งรอบนะเนี่ย เป็นไงล่ะ เรียวโอบิเขาสุดยอดอยู่แล้วเรียวโอบิ เดินหน้า กันตอนนี้ยังเป็นการกลับแบบ นกสับอยู่นะครับไม่ใช่ลูกปืนวันเวนะครับ เดินหน้าไม่มีเสียงด้วยนะครับ แขนพับได้ นอบผมเอานิ้วลาไว้นะนอบ หมุนลื่นมาก ลื่นจริงๆ ครับ แขนปรับเปลี่ยนเป็นซ้ายขวาได้นะครับผม ตัวนี้เบอร์ 2,000 นะครับ มาดูกัน มาดูเบอร์ 1,000 กันมั่งก็สภาพใกล้เคียงกันเลยครับ ริ้วรอยน้อยมากครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเล็กย่อมลงมาหน่อยเป็นรอกสปิว สไตล์เบรกเหมือนกันเลยครับเบรก นี่นิดเดียวปรับนิดเดียวนี่หนืดแล้ว มันไม่ใช่หนืดตายนะครับมันคือมัน ผมจะบอกนะ นี่ครับ นี่ เห็นไหม เบรกได้เยอะนะครับ แต่เบรกเขาจะละเอียดและมีความอะไรความ เวลาปรับแค่นี้มันก็จะเบรกเข้าแล้ว เอานิ้วลากมาแค่นี้ เอาเป็นว่าน้าเล่นก็ระวังหน่อยอย่าแบบไปหมุนอย่างนี้นะครับ
พื้นที่กว้างขึ้น
ว่าเอ๊ะทำไมมันไม่แน่นนะที
พื้นที่ความสุขก็มากขึ้น
มันแน่นตั้งนานแล้วนะครับนี่
เพิ่มพื้นที่ความสุขของคุณได้ที่ลัดดารมทั้ง 7 โครงการ
ผมจะชอบจริงๆ ระบบเบรกดีมาก พวกทวิน พวกสเตล่าทำเบรกนุ่มๆอย่างนี้นะ นี่ครับ Z 1000 Z นะครับ เหมือนกันครับ หน้ารอกแข็งแรง เด้งดี roller หมุนปกติใช้ได้นะครับ roller ใหญ่ด้วย เดี๋ยวผมจับไม่ถนัดเอาใหม่ นี่ครับ หมุนเป็นไง นี่ ก็หมุนนี่น้องๆเอาไบโอมาสเตอร์ครับ <laughs> เป็นไง ชิมาโน่อายไหมนี่ลอกรุ่นแบบ พอแล้วหยุดทันที เดินหน้าถอยหลังได้นะครับ นี่ขนาดมือผมจับแล้วมือผมไปถูกับตรงนี้ไว้นะเวลาหมุนมันยังลื่น <laughs> ดูงี้เลย แขนตัวนี้ก็ พับเก็บได้เหมือนกัน roller หมุน knob ดีมาก เอ้ย knob ไม่ใช่ roller ครับ มันมีดีตรงเบรกนี่แหละ นี่ครับ ครับสนใจเหมือนเดิมครับผม รอกสปิว2ตัว